Little lion. Me see the song man got no love, no love, no love in them heart. Me see them got no love in this world. Many lose them soul under mind control. Me see the song man got no love, no love, no love in them heart. Me see them got no.
สวัสดีครับ ผม Thewa ATV คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มารับชม ATV ทั้ง 2 คัน ด้านซ้ายมือของผมนะครับ จะเป็นตัว Santa ปี 2018 ด้านขวามือจะเป็น Z200 ปี 2021 ทั้งเลขกิโลทั้งตัวรถนะครับ มีออปชั่นอะไรแต่งบ้างของแต่รุ่นแต่ละคัน ตามชมครับ วิว ATV Santa รถคันด้านซ้ายมือผมก่อนนะครับ ปี 2018 มีอะไรกันบ้างเขียนออกมาให้ดู ด้านหน้านะครับ มาดูด้านหน้าเลย คันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ คันนี้เลขไมล์เพียง 600 นิดๆนะครับ6กิโลนะครับ กิโลเมตรใช้ไป 600 กว่าเองนะครับ ไม่เยอะ แล้วก็โดยรวมเนี่ยนะครับ รถสวยจริงๆ คันนี้จอดในร่มนะครับ สังเกตเลยไฟไม่มีเหลืองเหมือนรถใหม่เลยนะครับ ตัวสีพลาสติกสีดำสีพลาสติกตัวรถนะครับ สีรถเนี่ย ไม่ซีดเลย คันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้มีของแต่ง มีวินตัวนี้ครับวิน มีวินนะครับ มีวินมีเจ้ากล่องหลัง ตัววินก็ 4-5 พันแล้วนะครับ กล่องหลังเนี่ยก็10,000 กว่าบาท ตัวนี้เป็นออปชั่นนะครับ ออปชั่นที่ติดมากับรถ ผมไม่ถอดของนะ ผมให้ไปกับรถเลย แต่ถ้าลูกค้าไม่อยากได้ก็แจ้งได้นะครับ ผมก็ถอดได้ลดราคาให้ได้นะครับ ตัวนี้กล่องใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ขนาดเนี้ยใส่ของได้เยอะครับ จุใจเลย แล้วก็ตัวที่พนักพิงเนี่ย มีเบาะด้วย ก็คือคนซ้อนอ่ะ ก็จะไม่เจ็บหลังนะครับ นุ่ม ล็อกได้นี่ แข็งแรงครับแน่นหนา แล้วก็มีหัวบอลเอาไว้ลากนะครับคันนี้เดิมๆ standard มีมาอยู่แล้ว โซ่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ตัวซันต้าโซ่ใหญ่มากโซ่ใหญ่จริงๆ ดูครับดูท่อนี่ดูท่อครับ เห็นไหมฮะสนิมไม่มีครับ รถคันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ คันนี้รถเป็นรถที่ลูกค้าใช้ในหมู่บ้านชุมชนนะครับ ไม่เคยลุยขี้โคลนแม้แต่ครั้งเดียว คันนี้จริงสวยจริงๆนะครับ ไม่มีสนิม และที่สำคัญอีกอย่างนะครับ ตัวซันต้าคันนี้ ยางครับ เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมาไม่นาน ยางยังเต็มครับ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางไทยยางดูโร่นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างทนใช้แบบยาวๆ เป็นเครื่องยนต์ 196 ซีซี เป็นบล็อกเสื้อลมนะครับ ระบายอากาศความร้อนด้วยอากาศถ่ายเทเข้ามาของเสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยเสื้อลมนะจะเป็นซี่ๆนะครับ ตัวนี้จะไม่มีหม้อน้ำแล้วก็จะไม่มีพัดลมระบายอากาศด้านข้างนะครับ อันนี้คือเป็น standard ของเขา ตัวถังน้ำมันของตัว K-Lion Santa ตัวนี้เป็นถังพลาสติกนะครับ ถังใหญ่เหมือนกัน ผมยังไม่ดูเลยว่าสเปคมันถังกี่ลิตร แต่ผมมองแล้วน่าจะ ผมว่าน่าจะมี 7-9 ลิตรนะ ถังใหญ่ครับ มาดูอะไรอีก ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเบรกนะครับ ล็อกเบรกเวลาจอดนะครับ เอาไว้กันรถไหล มีสวิตช์ต่างๆ มีตัวสตาร์ท มีไฟฉุกเฉิน ทุกอย่างเหมือนรถทั่วๆไปนะครับ เหมือนทั่วๆไป กระจกติดตั้งมาเรียบร้อย winch นะครับ ตัว winch อยู่ตรงนี้นะครับ ควบคุม และอีกอย่างหนึ่งของตัวซันต้าเกียร์นะมาดูเกียร์ เกียร์อยู่ด้านบนครับ ใส่ค่อนข้างง่าย แต่ผมจะเน้นย้ำนะครับ ในทุกๆรุ่นทุกๆยี่ห้อนะครับ เรื่องระบบเกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยเราควรจะให้รถหยุดนิ่งก่อน หยุดปุ๊บเราเบรกปั๊บเราค่อยเปลี่ยนเกียร์นะครับ อย่ารถไหลอยู่อย่านะครับ อย่ายัดครับ ยัดมันจะเกิดเสียงดังเลยนะครับ บางทีมาเร็วๆนะครับ แล้วชะลอตัวไม่ดี รถยังไม่หยุดคุณยัดเข้าไปเกียร์ อาจแตกได้นะครับ ไม่สึกหรอก็แตกได้2อย่างนี้นะครับ แรกๆอาจจะสึกไปเรื่อยหลังๆก็อาจจะแตกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ของการขับขี่ให้เครื่องยนต์มันเหนียวๆก็คือรถหยุดก่อนนะครับจึงเปลี่ยนเกียร์ไม่ว่าเกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลังเกียร์ว่างต้องรถหยุดนิ่งก่อนนะครับคันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับรถพร้อมใช้งาน เสียงไม่มีดังไม่มีวาล์วดังไม่มีวาล์วหางวาล์วยันคือเสียงเงียบเหมือนเดิมเหมือนรถใหม่เลยนะครับคันนี้ เบิ้ล สมบูรณ์ครับคันนี้เครื่องยนต์พร้อมใช้งาน อ่ะมาเปิดราคาคันนี้ก่อนคันนี้ก่อนนะคันนี้ก่อน คันนี้ราคา อยู่ที่ 67,000 บาทนะครับพร้อมของแต่งพร้อมวินหน้าพร้อมกล่องหลังได้ทั้งคันได้ทั้งชุดแบบนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะย้ำนะครับรถผมล้างคร่าวๆยังไม่ได้เช็ดทำความละเอียดลงแว็กลงอะไรนะครับมันก็เลยไม่เงาเอามาให้ดูกันก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ครับนะครับคันนี้ 67,000 บาท เดี๋ยวมาดูอีกรุ่นหนึ่งนี่ครับผม สุดหล่อของเราโคนิก Z200 คันนี้เป็นรถปี 2021 เดี๋ยวออกมาให้ดูครับ คันนี้นะครับมีของแต่งติดรถมา นี่ครับก็คือตัวคอก เก็บของนะครับด้านหน้าและด้านหลังเป็นสแตนเลสแท้ทั้งหมดนะครับตัวนี้นี่ครับดูครับนี่ด้านหน้าและด้านหลัง เอาไว้ใส่ปุ๋ยขนของได้นะครับคันนี้ ของแต่งประมาณนี้ คันนี้รถวิ่งไป400กว่ากิโลนะครับมาดูกัน430กิโลครับคันนี้วิ่งไป430กิโลปี2021รถก็2ปีครับรถ2ปีส่วนมากจอดนะครับคันนี้ลูกค้าจอดเหมือนกันสายจอดนะครับทั้งคู่เลยสายจอดทั้งคู่นะ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับระบบ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับพร้อมใช้งานยางก็ยังเต็มนะครับยางเต็มเลย ตัวนี้ไม่มีหัวบอลมาให้นะครับคันนี้ไม่มีหัวบอลมาให้ถ้าคันนี้อยากได้หัวบอลนะครับผม มีราคาพิเศษให้นะครับสอบถามมาได้ครับเผื่อเอาไปลากพ่วงเนาะ อาจจะตัดนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ มาคันนี้เครื่องยนต์จะเป็นสูบนอนนะครับต่างกับซันต้าที่เป็นสูบตั้งนะครับคันนี้สูบนอนมีพัดลมระบายความร้อนด้านข้าง แล้วก็เกียร์นะครับระบบเกียร์จะอยู่ด้านล่าง นะครับอยู่ตรงระหว่างขานะครับนี่นะครับเวลาเข้านะครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับคันนี้ตัวท่อ สนิมน้อยครับตัวนี้สนิมน้อยมีการใช้งานโดนลุยโคลนมันบ้างนะครับแต่ว่าใช้งานน้อยมาดูครับดูด้านล่าง สนิมถือว่าน้อยมากๆครับ มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูโซ่ดูโซ่ดูโซ่สเตอร์ไปซูมดู ก็ตัวโซ่สเตอร์นะครับก็ยังเต็มๆอยู่นะครับพร้อมใช้งานยาวๆเลยนะครับคันนี้เสนอราคาอยู่ที่เท่าไหร่ดีครับ 68,000 บาท คันนี้ 68,000 บาทนะครับปี 2021นะครับปีจะปีใหม่กว่าคันนู้นนะครับแต่โดยรวมแล้วสวยพอๆเลยนะครับ ตัวรถสวยพอๆกันชอบรุ่นไหนนะครับชอบซันต้าหรือชอบ Z200 ชอบรุ่นไหนนะครับ ทักมาได้เลยครับยินดีให้บริการครับผม ตัวนี้68,000ขออภัยครับ68,000 บาทคันนี้ 67,000 บาทคันนี้ถูกกว่า1,000แต่มีของแถม สนใจรุ่นไหนนะครับติดต่อมาได้ครับผมเทวายินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาดูเวลาขับขี่ครับว่า ขับขี่สไตล์เทวาทีวีอ่ะรถแต่ละคันจะเป็นยังไงนะฮะ ปี18แล้วก็ปี21เพื่ออะไร ไม่ตรง <laughs> ไม่ต้องกลัว เห็นไหมอันนี้ไม่มีกล่องเลย balance ง่ายกว่าอีก เพราะว่า กล่องมันถ่วงนะครับมันเลยเอียงเวลาผมโทษแก้ตัวอีกแล้วขี่ไม่เก่งก็มาโทษกงโทษกล่อง <laughs> โอ้โห โอเคครับได้ครับได้ ก็อย่างที่เห็นครับ วิดีโอน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะครับผมก็ขับปุ้มบาบอผมไปนะครับมันก็ได้เห็นถึงช่วงล่างเห็นถึงพละกำลังนะครับของรถ2รุ่นนี้ โอเคครับผม มาอยู่ตรงกลางตัวเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับการทดสอบขับขี่แบบ คนไม่ปกติของผมอะ ก็ลองขับดูลองเทสลองหักลองเลี้ยวดูนะครับก็จะเห็นถึงความแตกต่างนะครับของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับผมว่าสมรรถนะช่วงล่างเขาเป็นยังไงกำลังเครื่องเป็นยังไงนะครับน่าจะเห็นผลแหละเรื่องการเลี้ยว การกำพละกำลังของเครื่องยนต์เวลาจอดออกตัวมันเป็นยังไงมันแตกต่างนะครับเห็นชัดเจนนะครับ มีดีทั้งสองรุ่นนะครับมีดีทั้งสองค่ายนะครับขึ้นอยู่ว่าจะชอบแบบไหนนะครับชอบรุ่นไหนตัวไหนนะครับตัวนี้นะครับราคา 68,000 บาทปี 2021 นะครับมีของแต่งคือ กันไอตัวกันตกนะครับคอกท้ายด้านหน้าและด้านหลังนะครับมีทั้ง